สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาลู วันนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันนะคะ อีกประมาณ 2 4 6 8 ต้นนะคะ ค่าส่งเหมา70 บาท คุณยายส่งวันเสาร์นะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายเลยนะคะ แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์ MS นะคะ นี่อันนี้ทรัพย์ผลคุณยาย เมื่อวานคุณยายเพิ่มจะผ่าหัวน้องไปเนี่ย ใบใหม่น้องโผล่มาละเนี่ย หน้าน้องสวยมากทรัพย์ผล เดี๋ยวมาดูต้นที่หนึ่งกันเลยนะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอนนะคะ นี่อันนี้อมรนะคะ อมรแต่น้องด่างประมาณนี้นะคะ แต่น้องก็ด่างนะคะ โตไปน้องอาจจะเปิดด่างเยอะกว่านี้ อมรต้นนี้200 บาทนะคะ นี่ น้องด่างนะคะเนี่ยอมรรัตนโกสินทร์ แล้วก็ อันนี้มณีล้อมเพชรแผงนะคะ น้องด่างนะคะนี่ อันนี้100 บาท แล้วก็ ทรัพย์เจริญนี่ใบกลมแดงๆเลยนะคะ ต้นนี้ก็100 บาท แล้วก็นี่เทพไฟลุงด่างสวยๆเลยนะคะ หลอดใหม่น้องมาก็เหลืองละ ต้นนี้120 บาทนะคะ โตไปน้องสวยมากเลยเทพไฟลุง แล้วก็ บัวสวรรค์นะคะนี่ บัวสวรรค์น้องป้ายนะคะไซส์ขนาดนี้150 บาทนะคะ บัวสวรรค์ แล้วก็ของขวัญ ต้นโตๆเลยนะคะ นี่ไซส์ขนาดนี้ใบดกๆ100 บาทนะคะ ของขวัญ แล้วก็ ปราสาททองนี่ น้องกัดสีแล้วนะจ๊ะ3 ใบสวยๆเลย150 บาทนะจ๊ะ ต้นสุดท้าย โชคล่ำซ้ำด่างสวยๆเลยนะคะนี่ ไซส์โตแล้วนะคะ เอาไปอัพไซส์ให้น้องนี่ ด่างสวยมาก ด่างทุกใบ อันนี้120 บาทนะคะ นี่น้องด่างสวยมาก หลอดใหม่น้องมาเหมือนจะเหลืองๆนะ คุณยายไม่แน่ใจ นี่นะคะ วันนี้คุณยายมาแบ่งปันเพิ่มเติม ส่งวันเสาร์นะคะ แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์ค่าส่งเหมา70 บาทนะคะ แพ็คใส่ตะกร้า คุณยายมีแต่ระบบโอนอย่างเดียวนะคะ อันนี้อมรนะคะ 200 บาท โอเค ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจ โทรแอดไลน์หาคุณยายนะคะ ดูคุณหญิงคุณยายดอกเพียบเลย เจ้าสาว นี่นะจ๊ะ อันนี้นะเทพสายลุงที่คุณยายแบ่งนี่แม่เขานะ แม่เขาด่างเหลือง นี่ชายชนคุณยาย นี่ลูกไม้ดำของคุณยาย คุณยายผ่าหัวน้องไป นี่นะจ๊ะ ดูนพเก้าคุณยายอยู่ในกระป๋อง สวยแต่โย่งมาก ดู เพชรเจ็ดสีคุณยายใบหลอดใหม่ออกมาดูดิ น้องเหลืองสวยมากเลยเนี่ย เพชรเจ็ดสีอะ มันนีล้อมเพชรต้นนี้ออกมาใบก็เหลืองละ นี่อันนี้เจ้าปอแก้วที่คุณยายแบ่งแม่เขา ไก่แก้วสวรรค์ ริมขอบฟ้าสวยนะน้องใบหยิกๆนะ นี่ เรนูนครกลางสุดแล้วเนี่ยต้นนี้ ใบเหลือง นี่ณเมืองนนท์คุณยายใบใหม่มาน้องสวยมาก นี่นะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายเลยนะคะ คุณยายจะได้ส่งวันเสาร์ทีเดียวพร้อมกัน คุณยายขออีกแค่ตะกร้าเดียวแค่นั้นนะคะ นี่ ลูกไม้ที่คุณยายเอามาทำเป็นฟอร์มกอเนี่ยน้องสวย นั่นผักกาดคุณยาย เอาแช่เหมือนบอนสีเลย แล้วก็นี่เบบีในตู้คุณยาย ที่รอให้น้องโต นั่นนะคะ สาวนครตัวนี้น่าจึ้งมาก เนี่ยดูดิ ด่างมากเลยเนี่ย น่าจะเป็นมณีล้อมเพชรนะเนี่ย เผือกเลย ยามเช้านะคะนี่เช้าแบบแดดแรงมาก น้องก็ยังอยู่ดี หนูดูใบน้องสดชื่นมาก นี่นะคะ โอเค คลิปนี้คุณยายขอจบไปก่อน มีความสุขสนุกกับการชมบอนสีนะคะ ถ้าสนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายเลยนะคะ สวัสดีค่ะ